สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็สิพาไปแก้มือนะคะ ไปแก้มือก็คือแบบอาจจะไปเฮ็ดสังขยานะคะ เออมื้อนี้จะเสนอเป็นเมนูเฮ็ดสังขยาเหมือนเดิมนะคะ คลิปก่อนนะคะเคยไปเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเฮ็ดเป็นถ้วยฟอยล์เนาะถ้วยน้อยๆนะคะก็สำหรับคนไหนที่แบบอ่าอยากเฮ็ดกินนะคะบ่มีถ้วยฟอยล์เนาะอยากแบบเอาชามเฮ็ดเลย หรือว่าอยากตัดเป็นชิ้นนะคะ หรือว่าอ่ะเนาะบางคนก็แบบต้นทุนอาจจะบ่หลายคือกันนะคะ บางคนอาจจะบ่ได้มีงบซื้อถ้วยฟอยล์เนาะจ้ามื้อนี้ซ้อเก๋ก็เลยจะเอาเมนูนี้นะคะ แบบไปเฮ็ดเป็นชามนะคะชามที่แบบหาได้อยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะนะคะเนาะเอามาเฮ็ดสังขยากันนะคะจ้ากลับไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะไป จ้าก็มาเบิ่งส่วนผสมของเฮาเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีคล้ายๆที่คลิปก่อนเลยนะคะจ้ากันมีฟักทองนะคะ หั่นประมาณนี้จ้า หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ สวยงามนะคะ หรือตามความต้องการเลยจ้า จ้าก็ตามไปด้วยนะคะ ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดกับแปดฟองนะคะ ไข่ไก่กับห้าฟองนะคะ แล้วก็จะมีใบเตยนะคะ ใบเตยนะคะห้าหกใบนะคะ จ้าก็ตามไปด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวก็ ห้าร้อยกรัมนะคะ จ้าก็จะประมาณนี้นะคะ ตามไปด้วยเกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะตามไปด้วยกะทินะคะหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องกับห้าร้อยมิลลิลิตรจ้า จ้ากระสูตรนี้เราจะใส่ชามนะคะเราจะบ่ใส่ถ้วยฟอยล์เด้อเอาออกนะคะ จ้าส่วนผสมของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ จ้าขั้นตอนแรกเราก็จะมาตอกไข่กันเลยนะคะ จ้าตอกไข่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จ้าพอตอกไข่เสร็จนะคะเราก็จะมาผสมไข่กันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปจ้า ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลย ความหวานปรับได้นะคะ ผู้ใดมักหวานกว่านี้ก็ใส่หวานเลยจ้า แต่สูตรซ้อเก๋เฮ็ดก็คือหวานพอดีแล้วจ้า จ้าพอใส่น้ำตาลเสร็จนะคะเราก็จะมาขยำนะคะ ใบเตยแล้วก็ไปขยำกับไข่นะคะ กับน้ำตาลนะคะ ขยำส่วนผสมให้ละลายเลยนะคะ ขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลายเลยจ้า จ้าก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ขยำขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน ส่วนผสมของเราละลายนะคะ เราก็จะตามด้วยกะทินะคะ ใส่หมดเลยนะคะหนึ่งกล่องนะคะ ใส่หมดเลยจ้า แล้วก็ขยำขยำคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ จ้าเราก็ไปขยำให้เสร็จเลยนะคะ จ้าพอเราขยำได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะบีบใบเตยนะคะ เอาใบเตยทิ่มเลยจ้า จ้าเราก็จะได้ เนื้อสังขยาของเราประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปกรองอีกรอบนึงจ้า จ้าเอากระชอนนะคะ มากรองนะคะ เพื่อจะได้เนื้อสังขยาที่เนียนนะคะ จ้ากรองประมาณนี้เลยจ้า จ้าเราก็กรองให้เสร็จเลยนะคะ เราก็จะได้เนื้อสังขยาที่เนียนประมาณนี้เลยจ้า แล้วเราก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ จ้าถ้าสังขยาของเรามีฟองนะคะเราก็สามารถเอาช้อนนะคะ ตักออกได้จ้า จ้าเราก็มาเตรียมชามนะคะชามที่หาได้ก็คือในบ้านนี่แหละนะคะ จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาฟักทองของเรานะคะ มาเทใส่ชามเลยจ้า สูตรนี้ก็คือเราบ่ต้องใส่ฟอยล์นะคะเราใส่แบบนี้เลยนะคะชามที่หาได้ในบ้านจ้า จ้าแล้วก็เอาน้ำไข่ของเรานะคะ มาเทราดเลยนะคะ เทไปให้หมดเลยจ้า จ้าถ้าฟักทองลอยเกินไปนะคะก็คมประมาณนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปนึ่งกันจ้า จ้าตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาฟักทองของเราลงไปนึ่งเลยนะคะนึ่งสักประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเลยนะคะ แล้วเรามาเบิ่งตอนสุกกันจ้า พอครบเวลานะคะเราก็จะมาเทสกันนะคะ ถ้าบ่ติดไหม้หรือว่าเป็นน้ำนะคะ แสดงว่าสุกจ้า เราก็พักให้เย็นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า แล้วเราจะมาตัดเป็นชิ้นกันนะคะอ่าถ้าทำกินเองเราก็บ่ได้ซีเรียสกับการตัดนะคะ เออ ตามความชอบเลยนะคะสำหรับการตัดนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความต้องการของเราเลยจ้า ตัดเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าจะทำขายเราก็ต้องพิถีพิถันกว่านี้นะคะ เออ แต่ว่าสูตรนี้ก็ดีนะคะ คือเราบ่ต้องไปลงทุนอ่าซื้อฟอยล์นะคะ ก็คือเราตัดแบบนี้แล้วเราก็สามารถเอาใส่กล่องได้เลยนะคะ สามารถขายได้เลยเป็นชิ้นได้เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า สังขยาฟักทองของเรานะคะ ที่แบบสามารถอ่าใส่ชามที่บ้านเฮ็ดเอานะคะ เสร็จแล้วจ้า สังขยาของเรานะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ เออ ถ้าเราเฮ็ดเป็นชิ้นนะคะ จ้าเราก็มาชิมกันจ้า อืม หวานมันนะคะ ฟักทองกับมันจ้า แซ่บบักคักจ้า สูตรนี้ อืม แซ่บจ้า เอาใจคนที่มักหวานนะคะ เออ จัดไปจ้า จ้าก็ลองไปทำกินทำขายกันได้นะคะ สูตรนี้แซ่บบักคักจ้า จ้าไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า